สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยมีสคริปต์ไหมเนี่ยที่พี่หมอจะเปิดคลิปมาแล้วก็ไม่พูดอะไรผิดเนาะไม่รอดสคริปต์เลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะเริ่มชินแล้วล่ะนะ <laughs> โอเคค่ะคลิปนี้เราจะมาเล่นกันในหัวข้อที่เกี่ยวกับการงานเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยมีลูกดวงหลายๆคนนะคะที่เขามาถามพี่หมอเรื่องของการงานมีในลักษณะของการรองานใหม่แล้วก็บางคนก็กำลังจะเปลี่ยนงานนะบางคนก็ลุ้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันเรียกคำว่าใหม่อ่ะ ถ้าบางคนกำลังสงสัยว่าแล้วถ้าอย่างหนูอ่ะหนูแค่อยากเลื่อนขั้น ได้ไหม มันถือเป็นงานใหม่ไหม ถ้ามองว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ก็จับมารวมกันก็ได้นะคะลองเล่นดูก็ได้เพราะยังไม่รู้เหมือนกันว่าไพ่จะส่ง คำทำนายหรือว่าให้พลังงานออกมาลักษณะไหนแต่ว่าหัวข้อในวันนี้ก็คืออย่างที่เห็นเลยนะคะ งานที่เรากำลังรอหรืองานที่เรากำลังลุ้นเนี่ย เราจะได้ทำงานนั้นไหมก็เหมือนกับ บางคนไปสัมภาษณ์น่ะรออยู่ว่าจะได้เรียกไหมหรือบางคนเนี่ยรอเรียกสัมภาษณ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เนี่ยแหละค่ะมันจะเป็นที่มาของหัวข้อนี้ซึ่งมันเป็นคำถามที่ลูกดวงเนี่ย เอามาถามพี่หมอเนาะงั้น ไม่พูดเยอะ Pick a Deck วันนี้นะคะ3สำรับตั้งรอแล้วเหมือนเดิมนะคะสำรับที่1 2 3เลือกไว้ในใจพี่หมอเล่นด้วยดีไหมพี่หมอมีงานอะไรไหมอะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเลยทำแต่อะไรเดิมๆแล้วก็ยังไม่มีความคิดอยากจะทำอะไรใหม่เลย งั้นไม่เล่นดีกว่า <laughs> งั้นไม่เล่นกะจะเล่นเป็นเพื่อนคนดูหน่อยนะคะไม่เป็นไรเอาเป็นว่าใครที่กำลังอยู่ในสภาวะนี้นะคะก็มารอดูกันว่า คุณจะได้งานที่คุณคิดหรือหวังหรือรอเนี่ยไหมนะคะคล้ายๆกับหัวข้อการเงินที่เพิ่งทำไปว่าเงินที่รอเนี่ยจะได้มาไหมก็เหมือนกันเลยแต่เปลี่ยนเป็นงานนะถ้าพร้อมแล้วนะคะจับเวลา10วินาทีเหมือนเดิมนะคะถ้าครบ10วินาทีแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดดูในแต่ละสำรับใครจะกด time stamp ใต้คลิปไปฟังได้เหมือนเดิมนะไม่ว่ากันหรือใครจะนั่งฟังไปพร้อมๆเพื่อนๆสำรับอื่นอยู่เป็นเพื่อนพี่หมอก็ได้เช่นกันนะคะอ่ะจับเวลา10วินาทีค่ะ โอเค น่าจะครบ 10 วินาทีแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราเริ่มกันที่สำรับที่ 1 นะ เหมือนเดิม ขยับสำรับที่ 3 และสำรับที่ 2 ออกไปก่อนนะคะ แล้วก็มาดูพลังงานของสำรับที่ 1 กัน กับหัวข้องานที่เรากำลังรอ งานที่เรากำลังลุ้น งานที่เราอยากได้ เราจะได้มันมาไหม ระยะเวลาขอเป็นไม่เกิน 1 เดือนนะ ไม่ว่าคุณจะเข้ามาเล่นคลิปนี้ตอนไหนก็ตาม ให้คำทำนายนี้อยู่กับคุณไป 1 เดือนนะคะอ่ะมาดูพลังงานของคนที่เลือกสำรับที่ 1 กันนะ โอ้โห พลังงานของคนที่เลือกสำรับที่ 1 ต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับตัวคุณอะ เพราะว่าพี่หมอมองว่าคนที่เลือกสำรับที่ 1 นะคะ ถ้าเราพูดถึง คำว่างานที่เรารอหรืองานที่เราหวังงานที่เราลุ้นอะ เอาจริงๆนะ คนที่เลือกสำรับนี้อะ พี่หมอเห็นคนที่มองหางานใหม่ นะ มองหางานใหม่ มองหาโอกาสใหม่ อยากเปลี่ยนงาน อยากเริ่มใหม่ ใดๆ หรือใครตกงานอยู่ก็กำลังหางานใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นพลังงานแนวนั้นนะคะ ไม่ใช่การเลื่อนขั้น ไม่ใช่การเลื่อนขั้นนะคะ อันเนี้ยต้องบอกว่าใน1เดือนเนี้ยมันมีเข้ามาเยอะมาก ทุกคนดูสิ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเหรียญเด็กถ้วย 1ไม้ 3ไม้ 2ถ้วย มันมีเข้ามาแทบทั้งเดือนเลยค่ะ มันมีงานที่ดีอะที่น่าสนใจอะ อย่างเด็กเหรียญหรือเด็กถ้วย พี่หมอมองว่ามันเป็นการเริ่มใหม่ที่น่าสนใจเลยนะคะ 1ไม้ก็ตามเนี่ย เป็นงานที่ มีข้อเสนอดีๆ หรือว่ามีอะไรดีๆบางอย่างซ่อนอยู่ในนั้น ในงานนั้น ในสถานที่นั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อเสียคือคนที่เลือกสำรับที่1คือคิดเยอะมาก คิดเยอะมาก คิดนานมาก ทบทวนเยอะมาก แล้วก็เลือกยาก เลือกเยอะด้วยนะคะ อยากจะมั่นใจหรือชัวร์จริงๆว่า ได้งานนี้แล้วไม่ออกอีกเนี่ยหลายๆคนคิดแบบนี้เลยอะอยากจะให้ได้แล้วแบบได้ไปเลยได้แล้วอยู่กับเรานานๆได้แล้วอยู่กับงานนี้นานๆได้แล้วได้ทำยาวๆเพราะฉะนั้นมันก็เลยเลือกเยอะเลือกยากทีนี้พอเราเลือกเยอะเลือกยากหมายความว่ายังไงหมายความว่าคนที่เลือกสำรับที่หนึ่ง ก็จะมองเห็นทุก ข้อเสียคือในข้อดีอะของงานที่เข้ามา มีงานเข้ามาแหละมีแน่ๆแหละแต่มันจะมีข้อเสียทุกที่เลย <laughs> มีปัญหาเรื่องนู้นปัญหาเรื่องนี้ปัญหาเรื่องนั้น ไม่ตรงใจ บางทีเงินเดือนดี สวัสดิการดีแต่ เราเคยเป็นหัวหน้าคนมาก่อนแต่พอทำที่ใหม่เงินเดือนดีกว่าเดิมนะสวัสดิการดีกว่าเดิมนะแต่ได้กลายเป็นแค่รองหัวหน้ารองผู้จัดการหรือได้เป็นแค่ลูกน้องธรรมดาทั้งที่เราเคยอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าไม่เอาอีก รู้สึกว่าทำไมฉันต้องมาเริ่มต้นใหม่แบบ ทำอะไรแบบนี้หรือบางทีอาจจะมาในลักษณะเช่น ตำแหน่งดีความก้าวหน้ามีความมั่นคงในหน้าที่การงานที่ใหม่ดีข้อเสนอดีทุกอย่างแต่ปรากฏว่า เรารู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่ยุติธรรมกับเรานะคะหรือเป็นเงื่อนไขที่คนที่เลือกสำรับที่หนึ่งตั้งไว้แล้วปรากฏว่าที่เนี่ยมันไม่ได้อะมันไม่ตอบโจทย์เรื่องนั้นอาจจะระยะทางไกลเกินไปเงินเดือน ถูกปรับลดลงน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น <laughs> เพราะฉะนั้นมันต้องตอบว่ามีน่ะมันมีค่ะมันมีงานที่คุณลุ้นหรืออะไรเข้ามาค่ะแต่ว่าอยู่ที่คุณนะพี่หมอมองว่ามันอยู่ที่คุณค่ะว่าคุณจะคว้าไว้ไหมค่ะเพราะฉะนั้นคนที่เลือกสำรับที่หนึ่ง ลองดูลองถามตัวเองดูนะลองถามตัวเองดูว่า เราต้องการงานคือหมายถึงว่าเราต้องการแค่ได้ทำงานหรือเราต้องการ เป้าหมายอื่นถ้าเราต้องการแค่ว่าได้งานก่อนเราตกงานมานานแล้วแล้วพี่หมอแบ่งเป็น part ๆแล้วกันนะบางคนเขาเลือกบางคนอาจจะเลือกมากไม่ได้นะคุณอยู่ในจุดที่เลือกเยอะไม่ได้นะคะเพราะว่าคุณตกงานมานานแล้วคุณไม่เหลือเงินแล้ว คุณจำเป็นแล้วล่ะที่จะต้องได้งานโอเคคุณเป็นคนมีความสามารถคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าที่ไหนๆก็ต้องการฉันก็ไม่เถียงค่ะไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้เนาะไม่งั้นจะไม่มีแบบหลายๆที่แบบอยากได้คุณขนาดนี้แต่ถ้าเกิดว่าเรา รอให้ถูกใจเรา 100% เนี่ยพี่หมอมองว่า มันก็อาจจะ เป็นปัญหานะและถ้าหลุดพ้นจากช่วงเดือนนี้พี่หมอมองว่าจะไม่ได้อย่างนี้แล้วนะ อันนี้เราเป็นดวงรวมนะทุกคนอย่าซีเรียสนะอยากจะให้ชัวร์ make sure ก็ดูดวงส่วนตัว นะคะแต่พูดให้ฟังว่าถ้ามาเล่นคลิปนี้แล้วเลือกสำรับนี้เนี่ย จังหวะใน1เดือนนี้มันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายแต่เขาไม่การันตีนะถ้าหลังจากนี้มันจะกลายเป็น Devil แล้วถ้าคุณไม่คว้าไว้ตั้งแต่2ถ้วยเนี่ยกลายเป็นว่าคุณจะไม่ได้โอกาสดีๆนี้อีกแล้วนะคะอันนี้คือไพ่เขาขึ้นในลักษณะนี้มาเลยจากความรำคาญใจหรือว่าเงื่อนไขที่มันไม่ตรงใจคุณแค่3ดาบมันกลายเป็น Devil เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยลองถามตัวเองดู เราอยากได้งานทำหรือเราอยากได้อะไร ถ้าเราอยากได้งานทำอยากมีเงินใช้ เดี๋ยวเราค่อยไปแก้ปัญหา เราค่อยไปดูว่าเงื่อนไขที่ว่านี่ในอนาคตเราคุยกันใหม่ได้ไหม เราตกลงกันใหม่ได้ไหม ถ้าได้ หรือว่ามีโอกาสในการเลื่อนขั้นหรือเลื่อนอะไรปรับอะไรในอนาคตไหม ถ้ามี พี่หมอมองว่าคว้าไว้ก่อนเถอะค่ะ จริงๆ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยจะเป็นเกณฑ์ในลักษณะที่ผู้ใหญ่หยิบยื่นให้ด้วยนะคะ บางคนอาจจะมีคนรู้จักหรือใครเนี่ยเอาโอกาสเหล่านี้ส่งมาให้ แต่ก็อย่างที่บอกแหละ มันไม่ได้ตรงโจทย์คุณ 100% ทำให้คุณมันมีเกณฑ์ที่คุณจะไม่คว้าไว้ เพราะฉะนั้นไพ่ถึงได้ขึ้น7ไม้คุณต้องผลักคุณต้องคว้าไว้ มันอยู่ที่คุณน่ะ คุณจะเลือกรับมันเข้ามาหรือเปล่า หรือคุณจะมองมันเป็นปัญหาแล้วปล่อยมันไป นะ แต่เอาเป็นว่ามันมี <laughs> คือมันมีเข้ามาแล้วเยอะด้วยนะ มีเยอะด้วยหลายคนมีมากกว่า1งานนะคะ นะ ลองไปตัดสินใจดูนะ ถือว่าเป็นไกด์ไลน์นะ อันนี้เป็นคนที่เลือกสำรับที่1นะคะ เดี๋ยวเราไปดูพลังงานของคนที่เลือก สำรับที่2กันดีกว่า นะ เดี๋ยวพี่หมอขอเก็บไพ่แป๊บนึง สำหรับคนที่เลือกสำรับที่2นะคะ กับหัวข้องานที่ลุ้น งานที่รอ หรืองานที่อยากได้เนี่ย เราจะได้มันมาไหมในช่วง 1 เดือนต่อจากนี้นะ ใช้ระยะเวลา 1 เดือนเหมือนกันนะคะ อ่ะ เรามาดูพลังงานหรือคำทำนายกันนะ คนที่เลือกสำรับที่2ต้องบอกว่าสิ่งที่พี่หมอเห็นนี่มีละ มีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเข้ามานะคะ หมายถึงว่าสิ่งที่คิดหรืองานที่คุณคิดหรือเราอาจจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งนะ หลายคนมีในเรื่องของตำแหน่ง มีในเรื่องของการได้เลื่อนขั้น มีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่พัฒนาหรือก้าวไปข้างหน้า หรือคำว่าก้าวหน้านั่นเอง ถ้าถามว่ามันจะเกิดขึ้นไหมในระยะ1เดือนนี้ ต้องบอกว่า1เดือนนี้ถ้าคุณคาดหวังในเรื่องของตำแหน่ง ในเรื่องของ การเลื่อนขั้นใดๆ มันยังไม่เกิด แต่มันเป็นช่วงเดือนที่คุณจะต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนค่ะ ทำให้ใครก็ตามที่เขามีสิทธิ์ในการจะตัดสินคุณน่ะ ก็ง่ายๆก็เจ้านายหัวหน้าเจ้าของบริษัทหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาเห็นก่อนว่าคุณสามารถที่จะทำได้ มันถึงจะเกิดขึ้นแต่ใน1เดือนนี้ มองว่ายังค่ะ แล้วก็ยังจะเจอกับอุปสรรคแล้วก็ปัญหาเข้ามา challenge เนาะ มาอย่างที่บอกมันเป็นเดือนที่ต้องพิสูจน์ตัวเอง เพราะฉะนั้นใน1เดือนนี้อาจจะยังไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วถ้าไม่ใช่คนที่เป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ บางคนไม่ได้นึกถึง แต่เป็นงาน เป็นโปรเจกต์อะ พี่หมอไม่ได้มองเป็นงานใหม่เลย ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นงานใหม่ ขนาดนั้น ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นการมองหางานใหม่ คือมันเป็นได้ แต่ว่าณตอนนี้เห็นพลังงาน เลื่อนขั้น คนที่อยากเลื่อนขั้น คนที่คาดหวังการเลื่อนขั้น คนที่คาดหวังตำแหน่ง คนที่คาดหวังโปรเจกต์งานใหม่ๆ ความรับผิดชอบใหม่ๆ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ อะไรเหล่านี้เนี่ย มันยังไม่ใช่ความสำเร็จของคุณใน1เดือนนี้ คือคุณจะยังไม่ได้มันมา แต่มันเป็น1เดือนที่เหมือนเปิดโอกาสอะให้เราแสดง ความสามารถของเราให้เต็มที่ ถ้าคุณทำได้เต็มที่ไอโอกาสที่ว่านี่อาจจะมาในเดือนถัดไปนะ และถ้าเกิดว่าบางคนฟังอยู่บอกว่าแต่หนูมองหางานใหม่ค่ะ มันมีไหมคะที่หนูจะได้งานที่หนูรอ ก็ต้องบอกว่าใน1เดือนนี้อาจจะยังนะ ต่อให้ขึ้นไพ่ควีนเหรียญกับ Wheel of Fortune อะสำหรับพี่หมออะ ถึงคุณเข้าไปทำอะถ้ามีใหม่เข้ามาเข้าไปทำก็มีความรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่งานที่คุณรอ แปลว่าคุณก็จะมองหางานใหม่ต่อไปค่ะ นึกออกไหม มองหางานใหม่ต่อไป อาจจะเป็นแค่คว้าไว้ก่อน อะไรอย่างเงี้ย ไม่เลือกงานไม่ยากจน feel นั้นนะ ไม่เลือกงานก็ดีไปนะคะ ก็ลองคว้าไว้ก่อนทำไปก่อนอย่างนั้นได้ ถ้าใครตกงานอยู่หรือใครมองหางานใหม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่า part ที่ ออกจากงานมาว่างงานอยู่มองหางานใหม่ที่ดีกว่าเดิม หรือ คนที่กำลังมองหาอะไรใหม่ๆ ยังไม่ออกหรอกแต่มองหาอะไรใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม ใน1เดือนนี้มันเป็นช่วงที่ยังไม่เจอค่ะ จริงๆสำหรับพี่หมออ่ะควีนเหรียญกับ Wheel of Fortune ในตอนที่คุณไปเจองานนั้นบริษัทนั้นองค์กรนั้น คุณจะรู้สึกว่ามันใช่ แต่ถ้าเข้าไปทำจริงๆอ่ะมันก็ยังไม่ตอบโจทย์คุณแบบ 100% นะคะ ท้ายที่สุดมองหาใหม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเราคิดแค่ว่าเราอยากทำงานอะเราไม่ได้ซีเรียสว่าเราตั้งเป้าหมายอะไรมากมายขนาดนั้น เราตั้งเป้าหมายแค่ว่าอยากได้งานใหม่ก็รับไว้ก่อน คือมันก็จะมีโอกาสแบบนั้นเข้ามา แต่ว่า ยังไม่ใช่งานที่รอจริงๆแสดงว่างานที่รอมันเหมือนเป้าหมายจริงๆของคนที่เลือกสำรับที่2มันมีอะไรที่ไกลกว่านั้นนะคะอย่างที่บอกแล้วไงตอนแรกจะเห็นเป็น energy ของคนที่อยากเลื่อนขั้นขึ้นมาแบบชัดเจนเพราะฉะนั้นมันมีเป้าหมายหลักแต่ว่าเป้าหมายที่ได้มาหรือสิ่งที่ได้มาในเดือน ในช่วง1เดือนต่อจากนี้เนี่ยมันยังไม่ใช่เป้าหมายนั้นก็จะคว้าไว้ก่อนก็ได้แต่ยังต้องสู้ยังต้องไฟยังต้องลุยยังต้อง challenge กับมันพอสมควรนะคะถึงจะ ไปถึงจุดหมายที่เราคาดหวังได้นะอ่ะอันนี้เป็นพลังงานของคนที่เลือก สำรับที่2อ่านเร็วมากเลยอะ pick a deck วันนี้ไม่ได้มีแบบ detail อะไรเยอะแยะอ่านง่ายอยู่นะคะไปง่ายๆเลย <laughs> ไปกันดื้อๆอย่างนี้เลยงั้นเดี๋ยวเราไปดูสำรับสุดท้ายค่ะอย่างที่บอกว่า pick a deck pickacard มันคืออาหารว่างอะเนาะพยายามจะไม่ทำอะไรที่มันแบบ ยาวมากเราจะได้มีอาหารว่าง กินกันเรื่อยๆ <laughs> อร่อยอร่อยนะคะ อ่ะเรามาดูพลังงานอ่ะเดี๋ยวก่อน วางก่อนเรามาดูพลังงานของคนที่เลือกไพ่สำรับที่3กับหัวข้องานที่รองานที่ลุ้นอะไรก็ตามที่คุณคาดหวังอยู่เกี่ยวกับการงานคุณจะได้งานนั้นมาภายใน1เดือนนี้ไหมนะไปดูพลังงานของคนที่เลือกสำรับที่3กันนะคะ น่าจะเป็น pick a deck ที่สั้นมากเลยนะเนี่ยพี่หมอว่า อ่ะขอดูพลังงานหน่อยดูเรื่องราว story และคำตอบคำทำนาย มาถึงก็ Devil เลยเหรอ 5ดาบ 6ดาบ 1ไม้ King เหรียญ Emperor Judgment Judgment มาแล้วนะ6ถ้วย <coughs> King ดาบ 9ไม้ คนที่เลือกสำรับที่3ตอนแรกอะพี่หมอรู้สึกว่าน่าจะเป็นสำรับที่ใกล้ เข้าใกล้ คำว่าได้ในสิ่งที่เราเนี่ยเอามาถามกันคืองาน ซึ่งมันจะต้องเป็นงานที่เราอยากได้ด้วยคือผิดจาก2สำรับแรกเลยนะคะ แต่พอเปิดไปจนถึง9ไม้ อาจจะยังไม่ใช่อ่ะ งั้นต้องบอกว่า คนที่เลือกสำรับที่3งานที่รองานที่ลุ้นหรืองานที่อยากได้นะคะ คือพี่หมอมองว่ามันมีเข้ามาค่ะ เอาเป็นว่ามันมีเข้ามาก่อน ถ้าสมมติว่าคุณมองหางานใหม่คุณไปสมัครงานไว้คุณยื่นเรซูเม่ไป แปลว่าในช่วง1เดือนต่อจากนี้ที่หลังจากที่เราเล่นคลิปนี้ไปนะคะ มันจะมีการติดต่อมา ติดต่อมาสัมภาษณ์คุณแล้วก็ดูเขายอมรับในตัวคุณด้วยหรือพูดง่ายๆคือเขาเหมือนจะรับคุณเข้าทำงานแหละ แต่อาจจะยังมีข้อแม้หรือเงื่อนไขบางอย่างก่อนเช่นทดลองทำงานก่อนนะดูก่อนว่าทำได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า เดี๋ยวนี้พี่หมอไม่รู้นะพี่หมอไม่ได้ทำงานประจำ ในชีวิตไม่เคยทำงานประจำเลยนะคะ <laughs> พี่หมอไม่ได้ทำงานประจำเลยแล้วก็ไม่เคยแบบต้องไปสัมภาษณ์งานอะไรที่ไหนเลยนะคะ แต่ เหมือนจะฟังก็อย่างที่บอกว่าหัวข้อนี้มาจากลูกดวงส่วนตัวเนาะซึ่งลูกดวงเนี่ยเขาอัปเดตว่า เขาต้องสัมภาษณ์ 2-3 รอบเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาสัมภาษณ์งานกัน 2-3 รอบเลยเหรออันนี้พี่หมอไม่รู้จริงๆนะซึ่งพลังงานของสำรับที่3เป็นแบบนั้นเลยค่ะเหมือนกับว่าเขาเรียกไปก่อนค่ะไปคุยก่อนไปอะไรก่อนไปดีลก่อนไปฟังเงื่อนไขก่อนเขาอาจจะอยากฟังเงื่อนไขเราเราฟังเงื่อนไขเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก่อนนะคะแต่ว่าท้ายที่สุดอะเราต้องกลับมารออยู่ดีอะมันยังอยู่ในช่วงของการ รอแต่ก็มันก็มีสัญญาณเบาๆค่ะว่า เขาก็อยากได้เรานะ ทีนี้ มันพูดยากถ้าเกิดว่าเขาให้เราไปทดลองทำงานอันนี้มันจะมีโอกาสสูงที่จะได้แต่มันจะได้ในวาระถัดไปซึ่งไม่ใช่ใน1เดือนนี้ที่เราดูไพ่กันแต่ถ้าเกิดว่า ไม่ใช่แล้วเขาให้เรารอเนี่ยอันเนี้ย จะบอกว่าไงดีมันเหมือนรอแล้วเขาก็จะเรียกเรากลับไปอีกรอบนึงก่อนอะอย่างที่พูดอะเหมือนมีการสัมภาษณ์หรือมีการคุยมากกว่า1รอบค่ะถ้าเข้าสู่เกณฑ์นั้นได้อะในวาระถัดไปเนี่ยถึงจะได้ ประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เหมือนเป็นช่วงที่ยังต้องแบบ ต้องรอแล้วก็ เราอาจจะต้องใจเย็นกับมันนิดนึงถ้าเกิดว่าเขาให้เราแสดงอะไรอย่างเช่นที่บอกว่าทดลองทำงานทดลองงานหรือเขาเรียกเราไปสัมภาษณ์เขาก็จะให้เราโชว์ศักยภาพเราอะเนาะบางคนเขาก็แอบดูกึ๋นดูเขาเรียกว่าอะไรอะ ดูนั่นแหละค่ะดูตัวคุณอะในตอนที่สัมอะจิตวิทยาคุณก็ต้องแสดงออกไปให้เขาเห็นแหละว่าคุณมีอะไรดีแล้วเขาถึงจะรับคุณอะมันเป็นช่วงที่เรายังต้องโชว์อะไรแบบนั้นให้เขายอมรับเราให้ได้ก่อนนะคะอาจจะดูเหมือนแบบมีเงื่อนไขที่ไม่ลงตัวในบางอย่างด้วยอย่างเช่นจริงๆเขาชอบเราทุกเรื่องเลยแต่ว่าเราอาจจะเรียกเงินเดือนสูงไป อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า เขาชอบเราทุกเรื่องเลย แต่ว่าอายุเราอาจจะแบบยังไม่ใช่ที่เขาอยากได้ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะดูมีอะไรบางอย่าง ซึ่งเราต้องทำให้เขาเห็นค่ะว่า เอ้ยไอ้เงื่อนไขเหล่านั้นของเธอเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือเธอไม่รับฉันเข้าทำงาน ถ้าเธอรับฉันเข้าทำงาน เธอจะรู้ว่าฉันทำงานให้เธอได้ดี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องโชว์ให้เขาเห็นด้วยนะคะ ประมาณนี้นะ ยังแบบใช้คำว่าเข้าใกล้ดีกว่าอ่ะเดี๋ยวมันจะถอดใจเกินไป เข้าใกล้แล้วค่ะ แต่ว่ายังไปติดกับอุปสรรคและปัญหาบางอย่างที่เนี่ยมีคิงดาบขึ้นเนาะ คนที่เลือกสำรับที่3ยังต้องเหมือนไฟท์กับเรื่องนี้ก่อน เอาชนะเรื่องนี้ให้ได้ก่อน แล้วก็อดทนกับเรื่องนี้ก่อนแล้วถึงจะได้มันมานะคะ เหมือนบางคนน่ะทำไมพี่หมอรู้สึกว่าคุณไปสัมเอาตำแหน่งใหญ่ด้วยนะ คนที่เลือกสำรับที่3พลังงานเหมือนลุ้นตำแหน่งใหญ่ๆ อะไรอย่างเงี้ย แน่นอนอะถ้ายิ่งตำแหน่งใหญ่หรือว่าอะไรที่มันเป็นสเกลใหญ่อะค่ะ อาจจะต้องแบบใช้เวลากับมันนิดนึงนะ ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งถอดใจ ค่อยๆแก้ไปทีละเปราะทีละเปราะนะคะ ค่อยๆแก้ไปนะอ่ะอันนี้ก็เป็น Pick a Deck นะคะ ในหัวข้อที่หยิบมาเล่นกันวันนี้เรื่องเกี่ยวข้องกับการงานนะทำการงานบ้าง แต่จริงๆพี่หมอก็ยังไม่ได้ทำความรักเลยกลับมาทำ Pick a Deck แล้วเนี่ย พออ่านดวงการงานการเงินของ 12 ราศีค้างอยู่ ยังอ่านไม่ครบเลย ซึ่งเลยแบบไม่ได้อ่านความรักเลยอะ่ะ พอรู้สึกว่าช่วงนี้แบบหลายๆลัคนาราศีในเรื่องของการงานการเงินมันค่อนข้างเข้มข้นเหมือนกันนะคะ พอไปดูดวงราศีก็เลยหยิบมาให้เล่นก่อน หยิบเป็นเรื่องการงานกับการเงินมาให้เล่นก่อน แต่เดี๋ยวก็จะทำความรักนะ เพราะว่าหลายคนชอบความรักมากเลย แต่พี่หมอไม่ชอบอ่านความรักเลย แต่ว่าอ่านได้นะ ถ้าทุกคนชอบก็พร้อมอ่านนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าจะเป็น Pick a Deck อีกคลิปหนึ่งที่เป็นอาหารว่างที่พอจะให้ใครเข้ามาเล่นแล้วมันโอเคอะแต่ถ้าเกิดคำทำนายหรือว่าสำรับที่เลือกเนี่ย เอ้ยดันไม่ถูกใจทุกคนมันคือดวงรวม ทุกคนอย่าซีเรียสนะ มันจำเป็นต้องย้ำอย่าเพิ่งรำคาญนะคะ พี่หมอย้ำอะไรแบบนี้บ่อยๆ เพราะไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยแบกรับเอาพลังงานไม่ดีออกไปอะค่ะ บางคนมีความคาดหวังสูงเนาะในการมาดูดวง ซึ่งพี่หมอเข้าใจ แต่ว่าอย่าคาดหวังอะไรกับดวงรวมเนาะอย่าไปคาดหวังอะไรกับมันเยอะ อยากให้ฟังแบบปล่อยวางจะดีมาก แล้วก็จะกลายเป็นว่ามันจะเกิดประโยชน์กับพวกเราได้มากกว่านะคะ โอเค จบแล้วค่ะสำหรับ Pick a Deck คลิปนี้ และเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปคลิปต่อๆไปนะคะ จะทำอะไรออกมาก็ฝากติดตามด้วยอย่าลืมไปดูดวง 12 ราศีครึ่งปีหลัง ดวง 12 ราศีของเดือนกรกฎาแล้วก็ดวงวันที่กำลังจะออกด้วยนะคะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ